รองโฆษกพรรคเพื่อไทยยืนยันนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีและสสช่วยหาเสียงได้ไม่ผิดกฎหมาย ร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์รองโฆษกพรรคเพื่อไทยในฐานะรองโฆษกศูนย์อำนวยการเลือกตั้งผู้ว่ากทมพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางไปช่วยผู้สมัครหาเสียงในพื้นที่ต่างๆจะผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่และใช้อำนาจหน้าที่ซึ่งอาจไม่เป็นธรรมกับผู้สมัครคนอื่นว่า ตนยืนยันว่าไม่เป็นความจริงพรรคได้ระมัดระวังในเรื่องของข้อกฎหมายและได้มีการกำชับรัฐมนตรีและสสของพรรคให้ระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวไม่ให้มีการกระทำผิดกฎหมายโดยขอให้รัฐมนตรีและสสของพรรคลงพื้นที่ในฐานะสมาชิกพรรคโดยเนื้อหาการนำเสนอจะเน้นในเรื่องนโยบายไร้รอยต่อจะแก้ปัญหาให้คนกทมได้อย่างไรและกำชับให้ใช้นอกเวลาราชการในการลงพื้นที่และที่ผ่านมายังไม่พบว่ามีปัญหาอะไรเพราะสมาชิกพรรคเข้าใจกับแนวทางการปฏิบัติเป็นอย่างดีส่วนการกล่าวหาว่าอาจจะเป็นการเอาเปรียบพรรคการเมืองอื่นนั้นจะพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะที่ผ่านมาพรรคการเมืองอื่นได้มีการระดมสสและบุคคลที่เป็นอดีตรัฐมนตรีหรืออดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ช่วยหาเสียงเช่นกันร้อยโทหญิงสุนิสากล่าวต่อว่าในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ตอนเช้าที่ตลาดประตูน้ำพบปะกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าจากนั้นไปที่ตึกใบหยก2เพื่อรับฟังการบรรยายในแนวทางการป้องกันอัคคีภัยโดยจะมีการแลกเปลี่ยนแนวความคิดการแก้ปัญหาอัคคีภัยในตึกสูงและช่วงบ่ายจะมีพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานร่วมลงพื้นที่กับผู้สมัครในงานเกษตรแฟร์และตลาดนัดรถไฟส่วนช่วงดึกผู้สมัครจะไปร่วมงานสวดมนต์ข้ามคืนที่วัดมังกรกมลาวาส ร้อยโทหญิงสุนิสากล่าวต่อถึงกรณีของนายมานิตสุขสมจิตลาออกจากการเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตว่าท่านได้ลาออกมานานแล้วและไม่เกี่ยวข้องกับการทำโพลเลือกตั้งผู้ว่ากทมทางพรรคจึงขอตั้งข้อสังเกตว่าการนำประเด็นนี้มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมเป็นความพยายามในการดิสเครดิตของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยหรือไม่จึงขอความเป็นธรรมให้กับผู้สมัครด้วย